เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ เก้าสิบสาม นะ เรื่องของปฏิสุบาททำให้ไม่เกิดได้อย่างไร ตอนนี้หลวงพ่อก็อยู่ที่ประเทศลักเซมเบิร์ก ประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่ถูกจัดอันดับว่ามีความสุข อันดับหก ของโลกนะ ก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความสุข มีแม่น้ำ ผู้คนแค่สัก เท่าไหร่นะ หกแสน กว่าคนเองนะ ก็พอก็เราก็พอจะนึกภาพออก ถ้าประเทศที่มีคนน้อย ความแข่งแย่งความขัดแย้งก็คงจะน้อยลงไปนะ แล้วก็มีคนผู้อพยพยูเครน มาอาศัยทำงานก็ดูน่าสงสาร แต่ก็ถือว่าพวกเขาได้โอกาสที่ดีนะก็เห็นเมื่อเช้ามีคนยูเครน ได้มาทำงานมีคนผิวสีเป็นหัวหน้านะ ปฏิสุบาทมีหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจที่ควรเอามาดูไว้ใน จิตเสมอนะหรือดูจิตไปเสมอก็ได้ข้อนี้ ที่พระเจ้าท่านตรัสว่า ถ้าไม่คิดก็ไม่มีนะ ถ้าไม่คิดก็ไม่มี เหมือนจะไม่มี ไม่มี อารมณ์เป็นที่ตั้งของวิญญาณ ที่เหลือก็จะเป็นปฏิสุบาทแล้ว ก็คือถ้า ไม่มีอารมณ์เป็นที่ตั้งของวิญญาณนามรูปสายนะผัสสะ เวทนา ตัณหาอุปทานภพชาติก็ไม่มีนะแต่มันสำคัญตรงจุดแรกที่หลวงพ่อพูดเสมอเลย ตรงครั้งแรกเนี่ยถ้าพลาดมันจะพลาดทั้งระบบนะ คือถ้าถ้าเป็นปุถุชนผู้ผู้ไม่สดับก็ ก็จะมีที่คิดมีที่ดำริมีที่ฝังใจอย่างนี้ ก็วิญญาณนามรูปทั้งหมด จนถึงนั่นแหละ เสียใจคร่ำครวญคับแค้นใจตามทั้งระบบนะ แต่ถ้าไม่คิดก็ไม่มีเนี่ยนี่แหละที่ลึกซึ้งที่สุดนะ อย่าง เจอคนไทยมาหลายสิบประเทศนะ ส่วนใหญ่คนไทยก็จะ ต่อสู้ชีวิตแล้วก็จะเล่า ถึงเรื่อง ความเสียใจอย่างรุนแรงความผิดหวังอย่างรุนแรงที่หลวงพ่อก็บอกเขานะ ไม่คิดก็ไม่มีก็คืออย่าไปคิดถึงมัน ให้ความ ไตรรักแล้วกันนะพลัดพรากจากสิ่งที่รักไม่เที่ยงเจอทุกคน ก็มองเป็นมุมที่ว่าได้มาฝึกความอดทน ลงมาจากสวรรค์มาฝึกความอดทนแต่ถ้าคิด ถ้าคิดที่มีอารมณ์เสียใจวิญญาณก็มีที่รับรู้อารมณ์เสียใจอย่างนี้นะ หรือคิดถึงเรื่อง คือจะคิดเนี่ยมันก็ต้องมี เวทนาบวกกับสัญญา สองส่วนนะก็คือจำเรื่อง ที่ให้ให้สุขให้ทุกข์แต่ส่วนใหญ่ที่ที่คนเล่านะคนไทยที่เล่าให้ฟัง ก็มัก มักจะจำจากเรื่องที่ผิดหวัง เพราะเหตุว่าเรื่องที่ผิดหวังมันยังแก้ปัญหาไม่ได้ ก็เลยมักจะจำแล้วเอามาคิดใหม่อย่างนี้ส่วนเรื่องที่สมหวังไปแล้วเนี่ยบางทีไม่ไม่ต้องมาคิดคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะคิดถึงเพราะว่า มันมันสมบูรณ์แบบมันเป็นตัวละความสุขแต่ไอ้เรื่องที่ ยังแก้ปัญหาไม่ได้ต่างหากที่มันจะเอามาคิดต่อที่ ที่ว่านั่นก็คือความจำ กับเวทนาที่ให้ให้ทุกข์ ใครผิดใครถูกเขาขี้โกงเราหรือเปล่า แล้วก็จะไปคิดมุมนั้นนะ คิดถึงคำพูดบ้าง ที่เขาพูดไม่ดีบ้างเห็นไหมก็คือจำแล้วก็เอามาคิดเรียกสัญญาเจตนา อันนี้ส่วนใหญ่นะที่เป็นอารมณ์เนี่ยที่พระเจ้าตั้งแต่ เมื่อคิดอย่างนั้นก็จะมีอารมณ์เป็นที่ตั้งของวิญญาณ คิดเรื่องเสียใจ คิดเรื่องความไม่สมหวังคิดเรื่องความพลัดพราก คิด คิดอะไร คิดจากความผิดของคนอื่นอย่างเงี้ยที่จะตั้งแต่คิดจากความผิดของคนอื่นอย่างเงี้ย ก็เป็นที่ตั้งแห่งอารมณ์เห็นไหมอารมณ์อารมณ์เสียใจอารมณ์ผิดหวังอันนี้อันนี้อันตรายหน่อยนะ ก็ เจอคนไทย มาที่ไหนก็จะสอนมุมเดียวกันอยู่นะอย่าไปแวะอย่าไปแยก อย่าไปแยกคิดอย่างนั้นมันดับไปแล้วเห็นไหมคือเสียงมันดับไปแล้ว แต่ถ้าเอามาคิดมันก็จะเป็นที่ตั้งแห่งอารมณ์เสียใจ อารมณ์เสียใจ อารมณ์ ขับแค้นอารมณ์อะไร คือคือ ไม่สบายใจใช่ไหมคำว่าอารมณ์เราก็จะมักจะพูดถึงอารมณ์สุข อารมณ์ดีใจ อารมณ์เสียใจที่จะภาพรวมๆนะ หรืออารมณ์เสียเสียใจ ถ้าจะดูแบบชีวิตประจำวันของคนนี้ก็จะเยอะพอสมควรนะ ก็จะไป เอาความจำ ในเรื่องที่เป็นทุกขเวทนาเนี่ย มาผสมกันและกลายเป็นความคิดนะเป็นจำเสียง จำกิริยา ก็คือจำรูปอะไร จำเสียงจำกลิ่นจำรสชาติจำสัมผัสกายหรือจำ อารมณ์ความนึกคิดทางใจ เอาเอามาบวกกันแล้วก็ประมวลเปรียบเทียบแล้วก็กลายเป็นความคิดนะ มันถ้าไม่คิดก็ไม่มีนี่ตั้งสติได้เลยนะ ดูจิตได้เลย เออจะไปเลี้ยวคิดเรื่องไม่ดีปั๊บไม่เอา ไม่คิดก็ไม่มี ยกตัวอย่างนะผู้ปฏิบัติธรรมหรือใครลองเข้าไปนั่งในห้องคนเดียวดูก็ได้ ว่านั่งอยู่ห้องคนเดียวเนี่ยมันมีมันมีใครไหม มีใครมาพูดจาไม่ดีไหมมีใครมาแสดงกิริยาไม่ดีไหม มันก็เหลืออยู่อย่างเดียวแล้วนะตอนนั้นก็คือไอ้กายกรรมวจีกรรมไม่มีแล้วเหลือแต่มโนกรรมว่าจะคิดไหมจะคิดแบบไหน ลืมตาดูในห้องที่ว่างเปล่าดูก็ได้ว่าถ้าไม่คิดมันก็ไม่มีนะเพราะไม่มีใครอยู่ในห้อง แต่ถ้าไม่เคยเรียนสุชนผู้ไม่เคยสดับ อยู่ในห้องคนเดียวอย่างนี้นะ แต่จะคิดโดยไม่รู้ว่ากำลัง ขาดสติเผลอเพลินในความคิดว่ามันไม่มีไม่มีเรื่องจริงเลยนั้น บางคนอาจจะเป็นโรคแพนิคคิดกลัว กลัวกันอยู่คนเดียวอยู่ห้องเงียบๆมืดๆในต่างถิ่นแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยเหลือไหมจะมีอันตรายไหมมีภูตผีปีศาจไหมก็ได้ คือว่าไม่คิดมันก็ไม่มีนะ แต่พวกนี้ถ้าไม่ไม่ได้ฝึกที่เราพ่อบอกห้องคนเดียวก็คิดไปแล้วก็ไม่รู้ว่าอันนี้มัน ตัวละครต่างๆเกิดจากความคิดหมดเลยไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงนะคำว่าเขาในตับไตไส้พุงในอดีต หรือว่าเสียงเขาในอดีตมันก็ดับไปได้มันทั้งรูป ผมขนเล็บฟันตับไตไส้พุงเขาในอดีตมันก็ไม่ได้มี เสียงเขาในอดีตมันก็ไม่มีมันดับไปแล้วแต่ไม่รู้ไงนี่อวิชชา อวิชชามันพลาดตั้งแต่แรก พอมันพลาดปั๊บมันก็เอาละคิดผิดแล้วที่ว่า ผู้ทัต ปุถุชนผู้ไม่สดับก็ มีความคิดถึงสิ่งนั้นดำริถึงสิ่งนั้นฝังใจก็มีอนุสัยนะทั้ง ราคะนุสัยปฏิฆะนุสัย ทิฏฐินุสัยมานะนุสัย ภวราคะนุสัยวิจิกิจฉานุสัย แล้วก็อวิชชานุสัยก็เลยมีที่ตั้งของวิญญาณนามรูป สลายนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทาน ภพชาติ เสียใจคร่ำครวญคับแค้นใจเห็นไหมกระบวนการจะเป็นอย่างนี้ฝ่ายฝ่ายเกิดทุกข์นะ แต่ถ้าไม่คิดเห็นไหมนั่งอยู่ห้องคนเดียวแล้วฉลาดนะ ลืมตาดูเลยมันมีใครในห้องไหมเนี่ย นะไม่มีสักกระดอยแต่มันคิดขึ้นมาเท่านั้นเลยเนี่ยนะ ถ้าไม่คิดมันก็ไม่มีอาทิตย์หลวงพ่อบอกที่พระเจ้าท่านตรัส ถ้าไม่คิดมันก็ไม่มีที่ตั้งแห่งอารมณ์ให้กับให้กับวิญญาณที่จะไปรับรู้อารมณ์นั้นนะเช่นอารมณ์เสียใจที่ยกตัวอย่างว่า เจอคนไทยในต่างแดนในส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่อง มีเรื่องมีเรื่องเล่า ให้ฟัง เรื่องเรื่องคิดแล้วเสียใจคิดแล้วไม่สบายใจ คิดแล้วก็วิตกกังวลคนไทยก็สารภาพหลายคนเลย ฝรั่งก็เป็นโรควิตกกังวลก็โดยทั่วไปที่เขาเป็น time machine ก็คือไปย้อนไปเอาเรื่องอดีตมาคิดเนี่ย เอาเรื่องเอาอดีตฟุ้งซ่านอดีตแล้วกังวลอนาคตแล้วก็เอามาคิดนะ ถ้าไม่คิดก็ไม่มีอันนี้เป็นหลักปฏิบัติ ที่ตรงไปตรงมาที่สุดที่ภาษาบ้านๆที่ชาวบ้านเข้าใจได้เลยว่า คิดไปถึงได้มีอยู่ในห้องคนเดียวที่หลวงพ่อบอกว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง ไปคิดเสียใจ เรื่องอดีตนะมีภาพมโนภาพขึ้นมา ถึงความพลัดพรากคิดถึงเสียงใช่ไหมคิดถึงรูปแล้วก็ยังคิดถึงเสียงคำพูด ที่ ที่อะไรที่หยาบคายรุนแรงเหยียดหยามโกหกหลอกลวงอะไรก็ได้ใช่ไหม ก็ก็เลยไปที่ตั้งแห่งอารมณ์นี่ไง ที่ตั้งแห่งอารมณ์เสียใจ มองแต่ความผิดของคนอื่นอย่างเงี้ยนะ วิญญาณก็มีที่ตั้งรับรู้เสร็จก็จะเกิดนามรูปนะเกิดทุกขเวทนารูปก็เศร้าหมองอายตนะก็ใจสัมผัสกับธรรมอารมณ์เกิด ทุกขเวทนาเกิดตัณหาอยากพ้น อยากทำร้ายเขาอยากโต้ตอบยึดมั่น กับความคิดความเห็นนั้นยึดมั่นเรามีตัวตนในขันธ์ห้าแล้วก็ก่อมโนกรรม เกิด อบายภูมิตรงนั้นเดี๋ยวนั้นเลยแหละคำครวญครับแค้นใจเสียใจ พอไหม โอเค Thank you Thank you ทุกคน ขับรถจักรยานพาลูกผ่านไป นะอันนี้พวกเรานักปฏิบัติก็มาดูข้อนี้นะ ตั้งสติไปเลยนะดูจิตเลยนะไม่คิดก็ไม่มี อย่างหลวงพ่ออยู่ที่นี่มันไม่ไม่คิดก็ไม่มีนะไม่คิดเรื่องเรื่องเสียใจจะมีความเสียใจไหม ไม่คิดมองแต่ความผิดของคนอื่นมันจะมี อารมณ์ อะไรที่ตั้งของอารมณ์อ่ะนะ มีไหมอย่างนี้เป็นต้นนะพวกเราก็เข้าไปดูดูจิตตรงนี้เลยไม่คิดก็ไม่มี คือคิดเรื่องไม่คิดว่ามังกรก็ไม่มีมังกรไม่คิดแดคูล่า มันก็ไม่มีแดคูล่า นั่นชื่ออื่นมันก็ไม่ได้ต่างจากมังกรกับแดคูล่านะ คือถ้าไปคิดว่าชื่ออื่นมีจริงก็เท่ากับเชื่อว่ามังกรแดคูล่ามีจริงเดี๋ยวพ่ออธิบาย ในตอนแรกๆนะเรื่องเก้าอี้ทองคำมันก็ไม่มีจริงหรอก แต่วิชามันไม่รู้มันคิดว่ามีเก้าอี้ทองคำเนี่ยอยู่ในวัฏจักรนี้ แล้วก็คิดแต่เรื่องเก้าอี้ทองคำ คิดแต่เรื่องแดคูล่าคิดแต่เรื่องมังกรคิดแต่เรื่องอลาดินในตะเกียงวิเศษ นั่นชื่ออื่นก็เหมือนอลาดินในตะเกียงวิเศษเหมือนแดคูล่าเหมือนมังกรเหมือนเก้าอี้ทองคำไม่อยู่จริงสักเรื่องนึง ถ้าไม่คิดมันก็ไม่มีนะ นั่นในเรื่องประสบการณ์ที่ทุกคนได้เจอไตรลักษณ์ผ่านมาเนี่ย ถ้ามันคิดในมุมของ สวัสดี คิดในมุมของเออได้ฝึกฝนลงมาจากสวรรค์ได้เรียนรู้ไตรลักษณ์รวดเร็ว ได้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 รู้จักวางใจอย่างถูกวิธีที่ว่าเนี่ยไม่คิดก็ไม่มีแล้วทีนี้พวกเราก็พิจารณาดูไม่มีที่ตั้งของวิญญาณไม่มีตั้งวิญญาณนามรูป ที่จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะสุขทุกข์หน้าตา อะไร เศร้าหมองบ้างผ่องใสได้มันก็ไม่ปรากฏอะไรนะมันก็ไม่ได้ไปยึดมั่นผัสสะเวทนาตัณหาอุปทาน ภพการก่อกรรมก็ไม่มีพระเจ้าก็จะมาเน้น ตรงตัวตรงตัวการก่อกรรมมันถ้าไม่คิดไอ้การก่อกรรมมันก็ไม่มีชาติที่จะเกิด สวรรค์นรกตรงนี้เดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีนะเห็นหลวงพ่อยืนอยู่ตรงนี้ถ้าไม่คิด มันก็ไม่มีใช่ไหมก็ไม่มีสวรรค์นรกตรงนี้เพราะว่าไม่ได้ไปก่อกรรมนะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะ ที่เรียนเรื่องปฏิบัติทำให้ได้เกิดได้อย่างไรในทุกแง่ทุกมุม แล้วก็ ปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด